สวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำแกงเห็ดค่ะ จะมีวัตถุดิบและมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เห็ดนะคะ ของเราจะใช้เห็ดสามชนิดค่ะ แต่คุณผู้ชมจะใช้เห็ดกี่ชนิดก็ได้นะคะ กระเทียม ข่า ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ และใบแมงลัก และต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ เราก็จะนำข่าตะไคร้นะคะ ลงไปโขลกก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมหอมแดงค่ะ จากนั้นเราก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปโขลกให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปโขลกด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากที่โขลกให้เข้ากันทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะไปตั้งน้ำร้อนค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงที่เราโขลกลงไปค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดลงไปค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปหนึ่งทัพพีค่ะ หรือท่านใดไม่ทานปลาร้านะคะ จะใส่เป็นน้ำปลาแทนก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เติมเกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ และเพิ่มความอร่อยด้วยผงมหัศจรรย์ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาเพิ่มเข้าไปนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ ยังไงคุณผู้ชมลองชิมรสชาติดูนะคะ ตามความชอบค่ะ เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบแมงลักและต้นหอมซอยลงไปค่ะ ใบแมงลักนะคะ ก็จะทำให้แกงเห็ดนะคะ มีความหอมน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็จะใส่พริกขี้หนูค่ะ เพื่อเป็นการตกแต่งให้สวยงามนะคะ จากนั้นก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะแกงเห็ดของเรานะคะ เป็นแกงเห็ดที่ทำไม่ยากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ แล้วก็ทานคู่กับผักสดๆแบบนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าเราจะมาทำอะไรให้ชมกันนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ